สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมครับหนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะฮะ โควิดก็เริ่มกลับมาระบาดกันอีกแล้ว ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ เป็นรถอะไรเรามาดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ Double Cab นะครับ ตัว J Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ถ้า J ธรรมดาเนี่ยยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่ แต่ตัวนี้เป็น J Plus นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ไฟหน้าก็ไม่หมองนะครับ ยังใสอยู่เลยนะครับ ขอบโครเมียมอะไรต่างๆ ก็ไม่มีคราบสนิมขึ้นนะฮะ ก็ยังเงาเงาอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เลนไฟหน้าทั้งสองฝั่งก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มาดูในเรื่องของยางนิดนึงครับ เจ้าของเก่าก็พิถีพิถันเกี่ยวกับเรื่องยางมากเลยนะครับ ยางที่ให้มาตัวนี้เนี่ยเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่มีประสิทธิภาพในการเกาะถนน และก็เอกลักษณ์ของเขาคือเรื่องเสียงครับ เงียบแล้วก็นุ่มนะครับมาในซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก นะครับ ก็ถือว่าให้ความนุ่มนวลได้ดีเลยทีเดียวนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ภายในเป็นภายในสีดำนะครับ อย่างที่บอกครับว่ากระจกด้านด้านข้างเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ทั้งกระจกมองข้างแล้วก็ตัวบานกระจกหน้าต่างนะครับ เป็นไฟฟ้าหมดแล้ววันนี้เป็นตัวรุ่น J Plus นะครับ ภายในก็กว้างขวางดีครับนะเดี๋ยวผมลองเสียบกุญแจนิดนึง กุญแจก็เป็นกุญแจรุ่นใหม่แล้ว เป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้ เวลาเราจะใช้เราก็กดปุ่มออกมานะครับ แต่ยังไม่มีปุ่ม Push Start นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเผื่อไว้เผื่ออนาคตวันข้างหน้าใครอยากไปทำเป็นปุ่ม Push Start เนี่ยโตโยต้าเขาก็ทำหลุมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไปทำได้นะฮะ สตาร์ทแล้วเสียงเครื่องนิ่ง เงียบ นะครับ แอร์เย็นนะครับ แถมแผงแดชบอร์ดด้านตรงกลางนี้ก็เป็นจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ กับภายในสีดำให้อารมณ์สปอร์ตนิดนึงนะครับ เกียร์ manual ห้า speed นะครับ ถือว่าเข้าเกียร์ได้นุ่มนวลมากนะครับคลัตช์ไม่แข็งนะครับคลัตช์นุ่มมากๆเลยนะครับ ถือว่า smooth เลยนะครับ กับตัวนี้ปี สองพันสิบหก เนี่ยไมล์เพียงแค่ สองแสน โลเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับรถที่ใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังบ้างครับ เหมือนนั่งรถเก๋งเหมือนนั่งภายในรถเก๋งนะครับ แถมด้านหลังเบาะนี่ยังมีตะขอให้เกี่ยวของได้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ เบาะหลังมีที่พักแขนตรงกลาง พร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไปเป็นครอบครัวนี่สบายๆเลยนะครับ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ย ทำหลังคาแคลรี่บอยมาให้เรียบร้อย นะครับ นี่ครับผม ทำหลังคาแคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากนั่งหลังก็ขึ้นมานั่งหลังได้เลยนะครับ นี่ฮะหรือว่าจะบรรทุกของก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ โอเค นี่ครับปูแม็กไลเนอร์อะไรเรียบร้อยนะครับถ้าอยากให้นุ่มนวลหน่อยก็หาผ้ายางมาปูหรือว่าหาเบาะมาปูก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็น รถอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับ เกือบเกือบเทียบเท่ากับ เอส ยู วี ได้แต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นเพียงแค่ว่าเป็นรถกระบะเฉยๆนะครับอ่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่เนี่ยรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังสำหรับ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองพันสี่ Double Cab สี่ ประตูรุ่น J Plus นะครับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผมถือว่าโอเคเลยปี สองพันสิบหก วิ่ง สองแสน โลนะครับวันนี้เราเปิดราคากันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่าโอเคมากๆนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับโดยรวมเนี่ยผมให้อยู่ที่ แปด แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะแต่คุณประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้ถ้าคุณไปออกป้ายแดงเนี่ยหลายแสนบาทเลยนะครับทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ก็ใหม่ๆเลยนะครับ อืมมาสภาพนี้เลยครับยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะถือว่าเจ้าของเก่าก็ดูแลมากๆตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับบอกทุกท่านเลยนะครับเพราะว่ามีหลายคนทักถามผมมาเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย พิเศษอีกอย่างหนึ่งถ้าใครเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะครับถ้าลูกค้ามีกำลังที่จะดาวน์ก็สามารถดาวน์ได้เพื่อทำให้ยอดผ่อนลดลงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ รอยอาร์ครอยเอิร์กอะไรอยู่ครบหมดนะครับอ่าอยู่ครบหมดนะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ scuff plate อะไรก็อยู่ครบหมดนะครับอืมถือว่าคันนี้เนี่ยใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจรีบสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะครับย้ำยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับทุกท่าน สวัสดีครับ